ขึ้นมาช่วงที่กำลังมันนะฮะก็หลายคนที่เป็นแฟนคลับนะครับสำหรับน้องธัญญาสยามมีอะไรมาฝากปะ14 ธันวาคม
14 ธันวาคมนี้นะคะ มีผลงานซิงเกิลใหม่แน่นอนค่ะสำหรับผลงานเพลงใจกังวลนะคะจาก
น้ำตาไหลคลอแม่พอ
แม่พ่อเพิ่นโทร มาเว้า
ว่าเห็น
ว่าเห็นอายเดินกับสาวหยอกคอกเขาท่ามกลางทางใหญ่
อย่าเสือพันเด้อแม่พอแล้วบ่เข้าใจ อายยังหักเจ้าหลายหลายอายบ่เคยนอกใจน้องลา
แก้ได้ด้วย
ไว้ถ้าได้ออกสับนี้เพลงแก่ล่ะ
เร็วๆนี้แน่นอนนะคะ 14 ธันวายังไงก็ฝากติดตามผลงานอีหลาหน่อยเดินจากปลายปากกาพี่เบิ้ลปทุมราชค่ะ
ครับผม